เสียงกลับมาแล้ว
มันต้องดูแลตัวเองยังไงบ้าง
เอ่
นานนานไหมกว่ามันจะกลับมา
อ
อุ้ย
จริงๆมันต้องพักค่ะ แต่ว่ามันต้องพักแต่ว่าก็อืม อืม <laughs> ไม่ได้พักแต่ว่าค่อยๆดีขึ้นแล้วค่ะ
แต่ไม่ได้พัก
เรียกว่าความฮอตเป็นเหตุ
ฮะ
ความฮอตเป็นเหตุ
งานทุกวัน
อากาศเหรอคะ
อากาศด้วยฝุ่นด้วย
อากาศด้วยฝุ่นด้วยใช่ค่ะ
คือมันค่อยๆกลับมาเองเหรอครับ
ใช่มันค่อยๆกลับมา
วันที่แบบว่าเสียงเริ่มมาเรารู้สึกแบบว้าวมา
โล่งไหมดีใจไหม
ลง ก็ดีใจแต่ว่ามันก็ยังเจ็บนิดหน่อยแต่ว่าก็โอเคค่ะ
ค่ะ
ก็
เออ
มีเสียงแล้วไม่มีเสียงเราก็ทำงานได้ so
เออ กลายเป็นว่าสาวสตรองในช่วงที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะไม่มีเสียงแต่ก็ยังขายของ
it's okay ค่ะก็ มันเป็นแค่แบบจุดเล็กๆที่แบบเราแบบสามารถแบบ overcome ได้
ถ้าคนจะบอกว่ามันคือสปิริตของเรา
โอเค
อ่า
ซึ่งเราก็เป็นคนที่สปิริตแรงกล้า
พร้อม
แต่ตอนนั้นก็ไม่มีความคิดอยากจะแบบ
เอออ่ะ
cancel งานยกเลิกงานก่อนเลยใช่ไหมคะ
เอาจริงๆ มันเกิดขึ้นข้ามคืนค่ะ มันไม่ได้แบบ แบบค่อยๆเป็นค่อยๆหาย
ย่ามองกลางลูก
แต่มันอยู่ดีๆตื่นมา ก็เลยไม่กล้าบอกใครว่าแบบ
เออ
I have no voice อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ไปที่กองแล้วทุกคนก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราทำได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแก้ปัญหายังไงตอนที่แบบไม่มีเสียง
เออ
ก็เบ่งเท่าที่จะทำได้ค่ะ
อืม
เออ
อย่างนี้ต้องไปพากย์เสียงย้อนหลังไหมคะ
ก็น่าจะ ควรจะนะ
อ่า
น่าจะนะ
เพราะว่า
เออ
please do
เสียงจริงมันน่าจะไม่
ไม่ไม่พูดเล่นละครไม่แบบน่าจะไม่มีใครฟังรู้เรื่อง
อ่า
อืม
เอออ่ะพี่ยาค่ะถามถึงเรื่องที่ณเดชน์ให้สัมภาษณ์หลายคน
นอกจากเพิ่ม
ล่าสุดเหมือนมีประเด็น
ตกใจ
อืม
พี่แม่พูดว่าอะไรอ่ะ
พี่เบย์บอกว่างาน
ว่าเลื่อนแต่งไม่มีกำหนด
เรื่องงานแต่งไม่มีกำหนด
แต่งเลื่อนยังไม่มีกำหนด
ไม่มีกำหนด
ก็เรายังไม่ก็ยังไม่มี
แต่เหมือนคนอะ หมายถึงว่าคนอะตีความไปว่าเลื่อนอย่างไม่มีกำหนดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคนก็ตีความไปอีกทาง
คำว่าไม่มีกำหนดแปลว่าอะไรอ่ะ
ยังไม่ได้กำหนด
ก็ยังไม่ได้
แบบเลื่อนไป
plan
ระบุ
เลื่อนไปยาว
อะไม่มี
วัน
เรื่อยๆเลยไม่มีเลย
plan no plan
อ๋อ
no plan ไป เลย
get no plan yet ใช่
yeah
ใช่
คือมัน
ก็จริงๆก็ประมาณนั้นอ่ะโอเคพี่แบบพูดถูกค่ะ
ประมาณ แต่สาเหตุ
อืม
ที่เลื่อน
ว่าโอ้โหทำงานเยอะขนาดนั้นพี่แบร์มีทั้งหนังละครเวที
ละครเวที
นี่ก็คืออาทิตย์ละ20 วันแล้วนะคะ
ทำเอาเออทำเอาหลายคนตกใจ
อ่ะฮะ
เหมือนคนตีความไปว่าเอ้ย
ผิด
เรามีปัญหากันหรือ
อ๋
มันมีปัญหา
เปล่า
จะฟอร์มไม่
อะไร
อ
ดีแล้วจะ
อย่างงี้ไ
อืม
ฟอร์มไม่ดีแล้วบางคน
ง
จริงๆอยากจะ support พี่แบร์ค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกวันที่ <coughs> นักแสดงจะข้ามไปทำละครเวที
อ่ะ
แล้วมันไม่ง่ายเลย
อืม
มันเป็นแบบ new แบบพื้นที่ใหม่ที่เขาไม่เคย explore
อืม
แล้ว ควรจะต้องทำให้มันเต็มที่ไปเลย
ค่ะ
ค่ะ ก็ไม่ได้แบบไม่ได้รีบอะไรกันขนาดนั้น
ญาติรู้สึกไงคนบอกว่าแบบมีปัญหากันหรือเปล่าคู่นี้
อ๋อ ไม่
ไม่มีอะไร
ไม่ได้ต้องตกใจกันขนาดนั้นค่ะ
แต่มีคนตกใจเยอะ
แสดงว่า
แต่หลายคนช็อกเยอะนะ
ลูก
หลายๆคนเป็นห่วงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะย่า
หรอ เดี๋ยวต้องกลับไปฟังแล้วพี่แบร์พูดว่าอะไรเนี่ย
เออรู้สึกไงหลายคนช็อกกับคำพูดของแบร์วันนั้น
โอเค แต่เขาพูดถูกค่ะ
อ่า
เขาไม่ได้พูดผิดค่ะก็ยังไม่มีวันจริงๆยังไม่ได้ plan ด้วยซ้ำค่ะ
จริงๆได้คุยเรื่องกำหนดเรื่องอะไรกับญาญ่าเพราะว่า
ไม่เลยไม่ like no pressure เลยค่ะตอนนี้แบบอยากแบบโฟกัสอย่างเดียวของพวกเราตอนนี้แบบย่าชิลค่ะตอนนี้ย่ามีแค่ละครเรื่องเดียวแต่ว่าพี่แม่เขาทำเยอะมากซึ่งเขาไม่เคยต้องทำอะไรแบบนี้มาก่อน อือฮึแล้วด้วยประสบการณ์เนี่ยรู้ว่าการที่แบบ เรารับ character เยอะรับชิ้นงานเยอะ
อ่า
มันไม่สามารถโฟกัสอย่างอื่นได้แน่นอนค่ะเพราะว่ากลับมาถึงบ้าน4
แยกแยะ
ทุ่มตื่นมาตอนเช้าแล้วก็ต้องเป็นคนอื่นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย <coughs> ไม่อยากกดดันค่ะ
เอออยากให้ยัด
เรียกคนจะห่วงความรู้สึกย่าเพราะว่าแบบในฐานะผู้หญิงเราก็รู้สึกว่าอาจจะพร้อมแล้วอะไร
หลายๆคน
โอ้ no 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 ไม่ได้รีบไม่ได้รีบไม่ได้รีบแบบไม่ต้องพรุ่งนี้แบบปีหน้าปีถัดไปไม่ได้รีบเลยค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีอยู่
อืม
ฮะ
มี plan อยู่ในหัว
ก็ยังมี plan
มีแผนอยู่ในหัว
ว่าจะมา
ว่าแต่งแน่ๆแต่ว่า
ใช่ไหมฮะว่าแต่งแน่ๆเนอะ
แต่ยังไม่มี plan อะไรเลยค่ะไม่มีวันด้วย
อ่ะไม่รู้
เออพูดเลยว่าแต่งแน่ค่ะ
แต่งแน่ค่ะแต่เมื่อไหร่ไม่รู้
อ่ะยังมียังแต่งเออ
ค่ะ
<laughs> ทุกคนจะได้สบายใจตรงนี้ไงลูกเออ
เออ เออพูดเสนอละกันเออ
ก็ ถ้าได้วันเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาบอกเลยค่ะ
เออ
เออ
หลายคนก็หวานเพราะว่ารูปหน้าจอโทรศัพท์พี่แบร์ก็เป็นรูปพี่ย่าล่าสุดที่มีแฟนคลับแคปไว้
อ๋อ สวยไหม
อ่ะ
มันไม่ชัดอะมันเบอร์พี่
สวย
โอเค
เห็นไหมว่าเป็นรูปอะไรเป็นรูป
ถ้ายังไม่เปลี่ยนนะรูปที่อิตาลีค่ะ
อืม
ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าก็ยัง
เอาไป
ยัง happy
ก็ยัง happy
happy
ดี
ทุกอย่างยังดีอยู่
happy ค่ะ support support แบบ100%
วันเกิดที่ผ่านมาด้วยเป็นยังไงพี่แบร์
อืม
โอเคนะคะก็จริงๆวันเกิดญาติถ่ายละครค่ะแต่ว่าวันก่อนหน้า ก็จัดงานเล็กๆ lunch เป็น lunch ด้วยค่ะเพราะว่าทุกคนไม่มีใครว่างตอนเย็นทุกคนไปทำงานกันต่อ
อืม
ถูกใจของขวัญที่พี่แบร์ให้ไหมคะ
โอเคเป็นที่ทำความสะอาด
อ่า
เออเรียกว่าชอบเลย
ก็เป็นอะไรที่เราอยากได้อยู่แล้วใช่ไหม
อยากได้ใช่ค่ะ ใช่
เขามีนัยยะไหมคะ
อยากให้มาเป็น
ฝึกเป็น
ฝึกเป็นแม่บ้าน
แม่บ้านหรือเปล่า
เขามีนัยยะไหม
เขาบอกว่าเห็นเราชอบทำความสะอาดบ้านเอง เขาพูด
เอาให้เราซ้อมหรือเปล่าให้เราซ้อม
ใช่ไหมลูก
ใช่ไหม
ย่า
ช็อตแรงเหมือน
ย่า
confirm ว่าย่าชอบหรือไม่ชอบ
กันนะ
ทำได้
อ่า
ทำได้
ทำได้แต่ว่าชอบความสะดวกค่ะ
เออพร้อมเป็นแม่บ้านไหมคะ
ทำได้แต่ว่าชอบความสะดวก
ทำได้ พร้อมแต่ว่า
ได้ลองใช้หรือยังของที่พี่แบร์ให้มา
ยังค่ะเอาจริงๆแบบยังไม่ได้กลับบ้านแบบที่แบบเปิด
อ๋อ
อ่
จริงจัง
ยังไม่ได้ unbox
า
แต่ว่าอยากได้เองค่ะเพราะว่าทุกๆปีทุกคนจะซื้อแบบบางอย่างเราไม่ได้ต้องการ
ไม่ได้ใช้
ใช้
ก็บอกเลยว่าอยากได้อะไร
แล้วถูกใจเลยอันนี้
โอเคค่ะ
ส่งรุ่นให้เลย
เออ
โอ้โหส่งรูปได้เลยด้วย
เออเลิศ
ไม่ต้องรอเซอร์ไพรส์หรอ
โอเคนะขอบคุณค่
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ